ขับรถออกจากบ้านกลางดึกคืนนี้ค่ะทุกคน เราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะคะ ที่อ่าวนางจังหวัดกระบี่ค่ะ จอดรถปุ๊บเสียงนี่คือเข้ารูหูตึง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 เทือนเม็ดนะเธอว่า ไปถึงอ่าวนางก็เราจอดรถไกลเป็นกิโลเลยนะทุกคน ไม่นั้นข้างหน้าไม่มีที่จอด พอเดินมาสักพักนะ ก็จะเห็นว่าทั้งรถทั้งคนเริ่มอีแน่นแหละ เสียงพลุนี่ไม่ต้องถามถึง จุดกันตั้งแต่ตี 10 เนอะทุกคนว่า เราก็แวะซื้อขนมกินนะคะ เพราะเดินไกลจริงทุกคน จอดรถดีว่าพารถคันเล็กกันนะ จอดง่าย ได้ที่สวมหัวมาแล้วค่ะทุกคน ไฟวิ้งวั้งน่ารักจัง และชิ้นนี้ 100 นะคะทุกคน ของที่นี่คือมีราคาเพ แล้วก็เดี๋ยวซื้อเครปชิ้นหนึ่ง 99 บาททุกคนว่า แต่ว่าอย่าอีกินกันนะ กินหรอยดีของเขา ถึงนี่เรามาแลริมหาดนะคะทุกคน เขาก็จะปล่อยโคมลอยกัน ฉันก็ซื้อมาหนึ่งอันนะคะทุกคน ลูกอยากเล่น เราก็ปล่อยไป ขอให้สิ่งไม่ดีไปให้หมดนะคะ ปีใหม่นี้ขอชีวิตที่ดีกว่านี้เยอะๆ นะคะ ถึงนี่เราก็ปล่อยโคมของเราไปลอยละลิ่วเลยทุกคนเอ้ย ชาติบายใจ ถึงกับบรรยากาศหน้าหาดนั้นคือมันสวยมากทุกคน แต่ฉันอยากให้พวกเธอเห็นกับตาอย่างว่ามันสวยมาก แต่หันแลเธอต้องแลกับคนที่ว่าจังหูเต็มหาด คือไม่ต้องถามถึงความส่วนตัวไม่มีค่ะ พอทุกคนมาแลมาชมวิว มาดูพลุ มาดูโคมลอย คือมันสวยจริง ตรงนี้เขาจุดพลุทุกคน คือเขาจุดแบบว่าเต็มฟ้าเลยอะทุกคน อ่าวนางคือยิ่งใหญ่มากนะ ฉันว่าจุดพลุอะ แต่ฉันนั้นถ่ายได้มุมใดมุมหนึ่งของพื้นที่ เพราะว่าเธอเห็นคนใช่ไหม ถึงฉันนั้นพยายามแทรกแล้วนะทุกคน ว่าฉันจะเข้าไปถ่ายตรงนั้นตรงนี้ คือต่างคนต่างอยากถ่าย ฉันก็ได้มุมนี้มานะคะ ซึ่งมันก็สวยมากแล้วสำหรับเรา คือเราเห็นด้วยตามันกว้างกันทุกคนเข้าใจไหม ถึงที่ริมหาดเลยอันทุกคน เขาจะมีคนที่ว่าพ่นไฟอันทุกคน ขึ้นฟูฟูฟู คือมันแบบฉันถ่ายติดมาช็อตหนึ่งกัน เธอลองแลดีๆ นะ คือมันอึ้งอะ ฉันไม่ 10 กว่าปีเลยที่ไม่ได้ไปอ่าวนางนั้นทุกคน ไม่ได้ไปเคาท์ดาวน์นะ ปกติไปเฉพาะกลางวัน คือมันดีงามมากเลยอะ ถ้าใครแบบว่าไม่เคยลองไปอันไปนะเธอ สถานที่พันนี้อันคนมากจริง แต่มันก็สบายใจสนุกด้วย แต่เป็นอะไรที่แบบมันคุ้มกับความสวยที่เราอยากดู
ก็จุดเป็นมุมๆ ว่า